สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูอ้อมสุรีรัตน์แก้วโกอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณเศษส่วนค่ะ การคูณเศษส่วนนะคะหัวใจสำคัญก็คือการตัดทอนระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนตัวเศษคือตัวเลขที่อยู่ข้างบนนะคะตัวส่วนคือตัวเลขที่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันค่ะ ข้อที่1นะคะ3คูณกับเศษ4ส่วน9นักเรียนคะเลข3คือจำนวนนับหนูก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะคะก็จะได้ เศษ3ส่วน1ค่ะ คูณกับเศษ4ส่วน9นักเรียนคะขอให้นักเรียนมองตัวเศษกับตัวส่วนค่ะ ว่ามีคู่ใดบ้างที่ตัดทอนกันได้สังเกตตรงนี้นะคะ3และ1ตัดทอนกันไม่ได้ค่ะ4และ9ก็ตัดทอนกันไม่ได้นะคะจากนั้นนักเรียนลองดูในแนวนี้บ้างค่ะ3และ9มีการตัดทอนนะคะ3และ9ตัดทอนกันได้โดยการท่องสูตรคูณแม่3ค่ะ3 1 3 3 3 9ตรวจสอบแล้ว ไม่มีการตัดทอนอีกแล้วนะคะนักเรียนก็จับเศษคูณกันและตัวส่วนคูณกันค่ะ1คูณ4ได้4 1คูณ3ได้3จากคำตอบเศษ4ส่วน3นักเรียนจะเห็นว่าเป็นเศษเกินนะคะก็จะต้องทำให้เป็นจำนวนคละต่อไปค่ะได้เท่ากับ1เศษ1ส่วน3ค่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่2นะคะ เศษ8ส่วน10คูณกับเศษ5ส่วน6ค่ะข้อนี้เราไม่ได้เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเลยนะคะเพราะว่าโจทย์เขาโอเคอยู่แล้วค่ะนักเรียนก็ดึงโจทย์ลงมาได้เลย แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้นึกถึงการตัดทอนค่ะข้อนี้นะคะนักเรียนมองตัวเลขคู่นี้ค่ะ2 5และ10นะคะเราท่องสูตรคูณแม่5นะคะ5 1 5 5 2 10 1คู่ผ่านไปนะคะต่อไป ครูเล็งคู่นี้ค่ะ8และ6ท่องสูตรคูณแม่2นะคะ2 3 6 2 4 8การตัดทอนยังไม่จบนะคะนักเรียนมองตรงนี้ค่ะ4และ2ค่ะ 2 1 2 2 2 4 ตรวจสอบดูแล้วจบจริงๆใช่ไหมคะจับเศษคูณกันค่ะ2คูณ1ได้2ตัวส่วน1คูณ3ได้3ค่ะ เศษ2ส่วน3คือเศษส่วนแท้และเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วดังนั้นจึงตอบได้เลยนะคะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายเป็นการคูณจำนวนคละนะคะวิธีคือนักเรียนก็จะต้องทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อน5 2 10บวก2เป็น12เศษ12ส่วน5ค่ะคูณกับ7 3 21 21บวก4ได้25ค่ะ ก็จะเป็นเศษ25ส่วน7นะคะ จากนั้นนักเรียนมองค่ะข้อนี้มีการตัดทอน คู่นี้ค่ะท่องสูตรคูณแม่5นะคะ5 1 5 5 5 25ตรวจสอบดูแล้ว ไม่มีการตัดทอนแล้วค่ะจับเศษคูณกันเลย12คูณ5ได้60ค่ะ ตัวส่วน1คูณ7ได้7ค่ะ ข้อนี้เป็นเศษเกินใช่ไหมคะเราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ ท่องแม่7นะคะ7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56เลข8คือใกล้เคียงแล้วใช่ไหมคะ7 8 56ค่ะแล้วก็จะเหลือเศษ4ส่วน7ค่ะ การคูณเศษส่วนไม่ใช่เรื่องยากนะคะขอให้เรียนหมั่นฝึกฝนและพยายามค่ะและนักเรียนก็จะเก่งในวิชาคณิตศาสตร์แน่นอนค่ะและพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ